สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง cb.me แล้ววันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 27 เม.ย. 2565 แล้วก็ดวงชะตาของคนที่เกิดวันจันทร์วันอาทิตย์แล้วก็วันเสาร์จะเด่นในเรื่องของการงานรวมถึงการลงทุนในสกุลเงินต่างๆถ้าเกิดมีการเรียนรู้หรือได้รับการเข้าไปอบรมจะทำให้เรามีโอกาสดีๆมากขึ้นส่วนคนที่เกิดวันพุธกลางคืนวันพฤหัสบดีแล้วก็วันพุธสำหรับคนที่เกิด3วันนี้นะดวงเราจะเด่นในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะใครก็แล้วแต่ที่จะต้องมีการติดต่อขอสินเชื่อหรือติดต่อกับสถาบันการเงินต่างๆเรียกว่าวันนี้จะเป็นวันที่คุณได้รับการอุปถัมภ์ได้รับการช่วยเหลืออย่างดีเลยทีเดียว ช่วงนี้นะคะระมัดระวังสักนิดหนึ่งการเข้าไปใกล้ชิดกับบุคคลที่เป็นกลุ่มคนจำนวนมากเนี่ยจะทำให้คุณเจ็บป่วยได้สำหรับสีมงคลวันนี้ก็จะเป็นสีเขียวสีขาวสีน้ำเงินหรืออาจจะใช้สีกรมท่าก็ได้เครื่องประดับนำโชคค่ะจะเป็นเครื่องประดับที่มีเป็นเครื่องประดับสามกษัตริย์เครื่องเงินแล้วก็เพชรนะคะอันนี้จะเป็นเครื่องประดับที่จะเป็นแม่เหล็กดึงดูดในเรื่องของการเงินดึงดูดในเรื่องของโชคลาภมาให้กับเราแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะทำการสักการะบูชาที่จะขอพรนะคะให้เกิดในเรื่องของการเงินในเรื่องของโชคลาภเนี่ยก็จะมีองค์พระพิฆเนศพระปิยมหาราชแล้วก็แม่นางตะเคียนคนที่เกิดในเดือนเมษายนนะหรือเกิดในวันนี้แล้วเราต้องการทำบุญเสริมดวงวันเกิดแล้วเนี่ยขอให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการรักษาพยาบาลของผู้ทรงศีลเช่นที่โรงพยาบาลสงฆ์หรือถวายหยูกยาให้กับพระภิกษุสงฆ์หรือแม่ชีสามเณรก็ได้อันนี้สงส์ตรงนี้ค่ะจะทำให้คุณเนี่ยมีโอกาสทองมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตข้อสำคัญนะโอกาสเข้ามาแล้วสามารถคว้าได้อีกสิ่งหนึ่งที่จะเป็นอานิสงส์ให้นะคะก็จะทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงเรื่องของอาหารที่จะใส่บาตรทำบุญเลี้ยงพระหรือถวายสังฆทานก็ดีนะในอาหารนั้นขอให้มีส่วนผสมของน้ำผึ้งนะคะหรืออาจจะถวายน้ำผึ้งเลยก็ได้ตรงนี้จะเป็นเคล็ดค่ะให้เราประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งที่เราทำอยู่แล้วอุปสรรคต่างๆที่มีอยู่เนี่ยมันจะค่อยๆหายไปแล้วข้อสำคัญนะจะทำให้คุณเป็นที่รักของคนรอบข้าง มาดูกันสักนิดค่ะเมื่อวานตัวเลขที่วางไว้เป็นอย่างไรบ้างนะคะในวันนี้นะตัวเลขที่วางไว้ให้ค่ะเข้าแค่รอบเดียวก็คือรอบ 18.30 น.และที่ออกคือ 047 แล้วก็ 35 ตัวนั้นเลข 3 เข้ามาในหลัก 10 ล่างแล้วก็ยังเข้ามา 2 ตัวล่างตรงๆของชุดจับคู่คือเลข 35 นั่นเอง มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด็ดประจำวันพุธที่ 27 เม.ย. 2565 ในรอบ 17.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 0 เลข 1 เลข 4 เลข 6 เลข 8 เลข 5 เน้นไปที่เลข 0 กับเลข 1 ชุดจับคู่ 0 2 0 3 0 7 0 9 2 1 3 1 7 1 9 1 แล้วช่วงเวลา 18.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 6 เลข 8 เลข 1 เลข 2 เลข 9 เลข 7 เน้นไปที่เลข 6 กับเลข 8 สำหรับชุดจับคู่ 60 64 65 63 18 48 58 38 มาถึงช่วงเวลา 19.30 น.ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลข 6 เลข 9 เลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 8 เน้นไปที่เลข 6 กับเลข 9 ชุดจับคู่ 60 64 65 67 09 49 59 79 อันนี้เป็นทั้ง 3 ช่วงเวลาของวันพุธที่ 27 เม.ย. 2565 เลยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะรายการเลขเด็ดประจำวันกับอาจารย์รักษ์ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงและขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ